ต่อไปค่ะเราจะมาดูตัวอย่างนะคะที่สองสำหรับการพิจารณาลิมิตของลำดับสลับนะกำหนดให้ an นะคะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n บวกหนึ่งอ่านี่อาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบต่อท้ายจากกำลัง n ก็ได้จะส่งผลให้มีค่าเป็นบวกเป็นลบสลับไปสลับมาส่วนด้านหลังจะมีหน้าตาเป็นฟังก์ชันพหุนามดังนั้นก่อนที่เราจะหาลิมิตเราก็จัดรูปตัวนี้โดยการใส่เครื่องหมาย absolute ทั้งซ้ายและขวาเมื่อไหร่ที่เราใส่ absolute นะคะลงไปแล้วทางขวามือเนี่ยก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นพหุนามด้านหลังเนื่องจากว่านะผลลัพธ์ที่ผ่านเครื่องหมาย absolute จะเป็นเครื่องหมายบวกเสมอนะคะก็จะนำส่วนหลังมาหาลิมิตต่อเลยค่ะนะวิธีก็คือใช้ความรู้เดิมตัวบนเราก็จะเลือก สอง เอ็น เนื่องจากเป็นพหุนามเนาะดูดีกรีสูงสุดหรือพจน์ที่มันมหาศาลเราก็เลือกไว้ส่วนตัวล่างนะคะก็คือเลือก n นะคะ สอง เอ็น กับ n ตัดทอนกันก็จะเหลือสองดังนั้นลิมิตของสองหรือลิมิตค่าคงตัวได้ค่าคงตัวแต่ถ้าเราพิจารณาลิมิตของลำดับสลับต้องระวังนะคะลองตรวจสอบก่อนว่านะมันเท่ากับศูนย์ไหมก็คือนำเลขสองเนี่ยไปเทียบกับศูนย์หรือนำลิมิตของแอปตัวเนี้ยไปเทียบกับศูนย์ปรากฏว่ามันไม่เท่ากับศูนย์หรือเอาจะเขียนแทรกตรงนี้ก็ได้ค่ะว่าสองเนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ดังนั้นเมื่อสองไม่เท่ากับศูนย์ตามเงื่อนไขการพิจารณาลิมิตของลำดับสลับนะผลลัพธ์จึงกลายเป็นลำดับลู่ออกหรือลำดับ divergent นั่นเองหรือหาค่าไม่ได้นี่คือข้อสรุปของตัวอย่างที่สองวิธีการหาหรือพิจารณาลิมิตของลำดับสลับนั่นเองค่ะ